บางคนน่ะใส่รากเทียมของคุณหมอน่ะพูดแต่เปล่าเปล่าเปล่าว่ามีขั้นตอนแบบไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเริ่มจากขั้นตอนแรกๆกันเลยค่ะนี่คือเซตที่เราจะใช้ในการทำรากฟันเทียมนะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตให้เหมือนจริงมากๆเลยนะคะในการที่จะจะกอรากฟันเทียมค่ะเมื่อคุณนอนลงนะแล้วก็คลุมหน้าคลุมตาเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่เราอยู่ภายใต้ผ้าคลุมหน้าสีเขียวของคุณหมอนั้นคุณหมอทำอะไรให้แก่คุณบ้างอันนี้ก็เป็นเครื่องกรอฟันนะคะ ค่ะเป็นเครื่องกรอฟันค่ะ กับหัวหัวกรอฟันนะคะหัวกรอฟันนี้ใช้เข้าไปสู่ช่องปากนี่ก็เป็นเครื่องกรอค่ะเครื่องกรอนี้ก็ต้องสามารถทดรอบได้ค่ะ เราก็จะปรับนะคะ ถ้าน้อยรอบอันนี้ก็ปรับขึ้นนี่ก็ปรับลง แล้วแต่งานผ่าตัดที่เราจะใช้ในวันนั้นนะคะ อันนี้แรงดันรอบ นี้โปรแกรมหมอก็จะตั้งไว้อันนี้ใส่น้ำ ไม่ใส่น้ำ ใส่น้ำเต็มกี่เต็มรูปแบบเลยค่ะหมอชอบน้ำเยอะ หมอก็จะใส่ค่ะแล้วก็มาเราก็จะมากรอกันนะคะตอนนี้ สาธิต หมอกำลังจะทำความสะอาดกระดูกสาธิตอยู่เป็นกระดูกจริงนะคะ อ่า แฟนคลับจะได้เห็นว่าการที่เรา เริ่มขั้นตอนผ่าตัดนั้นนั่นเป็นยังไงค่ะอันนี้ก็เป็นชุดที่เราจะใช้ผ่าตัดในวันนี้ค่ะ ก็หมอจะจะลองกรอให้หมดเลยค่ะเย้ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหัวต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปนะคะหัวนี่ค่ะ หัวพวกนี้เราจะใส่เข้าไปใน เราจะใส่เข้าไปในนี่ค่ะเพื่อที่จะกอฟันกอกระดูกว่างเปล่าของเราให้เป็นที่อยู่ของ รากฟันเทียมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ดูรายละเอียดนะ พอเรานอนแล้วเนาะคุณหมอก็คุมหน้าคุมตาได้ฟังแต่เสียงบางคนก็ได้ยินเสียงท้องคุณหมอร้องเนาะเพราะว่าคุณหมอกินกาแฟมาท้องว่างก็จะท้องร้องนิดนึงถ้าเป็นหมอเชอรี่นะ นี่เราก็เปิดเซตแล้วค่ะทีนี้ อ่านี่ก็เหมือนกับว่าเป็นขากรรไกรของของคุณน้องนะคะ ที่ล้นๆแบบนี้เราก็จะเริ่มด้วยหัวที่หนึ่งค่ะ หัวที่หนึ่งนะคะ หมอก็จะดู mark เลยว่าหมอจะเจาะแค่เป็นแนว หมอก็เจาะเลย แล้วก็หมอก็ตั้งโอ้โหมีน้ำมีความรอบย้อนรอบได้แล้วนี่กระดูกค่อนข้างแข็งนะคะหมอจะตั้งไว้ที่พันสอง แล้วคนไข้จะก็จะรู้สึกว่าเรามีน้ำเกลือเค็มๆอยู่ในปากของตัวเองนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะก็คือคุณหมอเจาะเจาะกระดูกของตัวเองแล้วก็จะได้ยินเสียงกรอเสียงหลอดเสียงดูดน้ำลายอย่างเงี้ยค่ะ หัวถัดมาค่ะ รากเทียมของตัวนี้นะคะ สามจุดเจ็ด ห้าเราก็จะมาถึงเส้นนี้นะคะ ตามเส้นสีน้ำเงินมา ต่อ แล้วนี่ยาวสิบ หมอก็ลงขีดของสิบของคุณหมออยู่นี่ สิบ เสียงจะนุ่มนวลมากเลยค่ะนะคะไม่เหมือนเสียงกอฟันผุนะเพราะว่ามันเป็นหัวทอล์กค่ะมันก็เลยแพงค่ะค่าเครื่อง หมอจะไล่ลำดับหัวกรอไปอย่างนี้ค่ะ หัวถัดมาแล้วนี่ จะหลวมแล้วหมอก็จะปรับความเร็วรอบลงหน่อย เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยปรับให้นะคะวันที่ทำ ค่ะก็เป็นหัวสุดท้ายของเราแล้ว เราจะได้ใส่รากเทียมกล่องนี้กัน ก็เริ่มก็ขีดเดิมที่คุณหมอรู้คุณหมอจะคิดไว้ในใจว่าคุณหมอได้ความยาวเท่าไหร่ แล้วก็มันจะมีเสียงขึ้นลงนิดนึงแล้วก็มีน้ำเค็มๆในคอของตัวเองนะคะ ทีนี้เราจะหัวอีกหัวหนึ่งนะคะหัวสุดท้ายแล้วค่ะนี่แต่งขอบ แต่งขอบบริเวณคอนะคะคอของรากเทียม จะแต่งขอบเพื่อที่จะรองรับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ของรากเทียมเราจะกอแต่งขอบ นะคะไม่ไม่นานเลยค่ะทำฟัน ก็แต่งขอบแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้ ก็ ผู้ช่วยจะ confirm กับคุณหมอว่าใช้ สามจุดเจ็ดห้า ยาวสิบคุณหมอบอกว่าใช่ค่ะแกะกล่องได้เลย ลูกน้องคุณหมอก็จะแกะกล่องให้ ผมก็จะโยนลงมาในถาดแบบนี้เลยเพราะว่ามันกฆ่าเชื้อ หมอก็จะหมุนรอหมุน หมุนหมุน หมอจะโยนอันนี้ทิ้งในถาดนะคะแต่ว่าโยนแรงกว่านี้นะคะวันจริง ค่ะได้แล้วก็อย่าลืมปรับรอบค่ะ ค่ะ สี่สิบห้าเท่าสี่สิบได้ ใส่แล้ว คนไข้ก็จะได้ยินแต่เสียงคุณหมอบางคนเขามีสมาธิก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรค่ะ ทีนี้ก็จะเงยนิดนึงลองดูว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันหมุนตามระหว่างนี้กับนี่แสดงว่ารากเทียมเข้าเข้าล็อกแล้ว ค่ะหมอก็พร้อมที่จะใส่ในฟันของคุณคุณเลย เห็นไหมคะมันก็เปิดหน้า เหมือนกระดูกจริงทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยวันนี้ค่ะ ก็จะใช้มือตามค่ะ ฝืดเหมือนจริงเลยนะคะ กระดูกหมูชิ้นนี้ เป็นกระดูกสะโพกของคุณหมูค่ะ เวลาปักรากเทียมนะคะ บางบริษัทก็ให้ปักเสมอกระดูก แต่ว่ายี่ห้อนี้เขาก็คือให้ปักต่ำกว่าโบน ต่ำต่ำกว่ากระดูกรองรับรากฟันนะคะ พอได้แล้วเราก็ลองทอล์กดู โอเค ทอล์กผ่านเลย เห็นไหมคะ เห็นขอบไหม ค่ะ ประมาณมิลนึงนะคะ เดี๋ยวเอามาเอาลงไปอีกมิลนึงดีกว่า ตื้นไป อือหือเหมือนจริงมากเลย <laughs> อืมนี่ค่ะ สองมิลเห็นชัดๆเลย ก็หมอก็จะบอกให้เขาส่ง ส่ง healing มา อันนี้ศูนย์ ค่ะ อันนี้เป็น cover screw นะคะ กรณีที่เราคาดว่าคนไข้อาจจะเคี้ยวไปโดน หรือว่ามีอาการบาดเจ็บที่รากเทียมก็คือจะปิดมิดเลย ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ สีทองสวย มันก็จะอยู่นูนขึ้นมาในบน จะนูนขึ้นมานิดเดียวค่ะ คือ คือยอดของเขาเอง นอกนั้นก็จะปิด แล้วก็เย็บเหงือกมาปิดก็จะปิดสนิทค่ะ มีสองแบบนะคะ อันนี้แบบปิดเหงือกมาปิดสนิท กับแบบที่เป็น healing ค่ะ หมายถึงว่า เอ่อ แบบ แบบนี้เป็นฟอร์มการหายของเหงือกเลย ก็จะโผล่พ้นเหงือกมา ที่เราเห็นเหมือนน็อตน็อตอยู่ในปากนั่นแหละค่ะ คือเราจะปิดแค่อันนี้ค่ะ ก็จะมีเหงือกมาหุ้มอยู่ข้างใต้แล้วก็เย็บแผลสองฝั่ง สมมตินี่เป็นเหงือกเนาะ มันก็จะมาอยู่แบบนี้เหงือก ค่ะ ก็จะหุ้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเหมือนยอด เห็นไหมคะ เวลาคลิปของคุณหมอก็คือใน ใน ในช่องปากคนไข้จะมียอดอยู่ค่ะ เป็น ตัว ตัวฟอร์มเหงือกสร้างรูปร่างเหงือกให้สวยงาม แล้วก็ฟอร์มก็เป็นการสร้าง สร้างเหงือกสร้างกระดูกให้ได้รูปทรงเพื่อที่จะรองรับครอบฟันที่ ที่เสร็จแล้วที่จะมารองรับรากเทียมชิ้นนี้ค่ะ อ้าว ทีนี้พออันนี้หนูอยู่เหนือเหงือกนะ ที่หมอวางถุงมือให้ดูก็คืออยู่เหนือเหงือก แล้วก็ครบสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนหมอก็จะเรียกกลับมา แล้วหมอก็จะใช้มือไขตัวนะคะ ตัวฟอร์มเหงือกนะคะ มันชื่อว่า healing เนาะ หมอไม่รู้ชื่อไทยอะไร ก็ ก็จะรื้ออันนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวที่ช่วยในการพิมพ์ปากเข้าไปแทน เราก็จะเห็นหลุมพร้อมเหงือกร่องที่สวยงาม เราก็จะใส่ตัวที่ใช้รองรองรับการพิมพ์ปากใส่เข้าไปแทนค่ะ แล้วเราก็จะได้ครอบฟันที่อยู่เหนือเหงือกขึ้นมานั่นเองค่ะ ทีนี้พอถึงขั้นตอนนี้ก็คือหมออยากให้รู้ถึงว่าระหว่างการกรอมีการหยดน้ำเกลือ มีความเค็มๆ แล้วก็เสียงดังประมาณนี้ แต่ว่าเสียงหลอดดูดน้ำลายที่ดูดน้ำลายเราอะค่ะ มันจะดังหน่อย ก็ไม่มีอะไรน่ารำคาญนะคะ การอาการบวมบางคนก็ไม่บวมเลยค่ะ ถ้าเราเปิดเหงือกได้แบบไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ได้ไปบาดเจ็บเหงือกที่บริเวณข้างเคียงนี้ รากเทียมเราก็จะแบบสมดุลดีอยู่ในช่องปากแบบเงางามดี แล้วก็ไม่บวมเลยค่ะ บวมกรณีที่เหงือกก็คือมีมีบาดเจ็บเหงือกข้างๆ เกิดจากการที่เราเปิดเหงือกไปแล้ว คือคุณหมอเปิดเหงือกไปแล้วเจอแบบเหงือกอักเสบ หมอดูแลเหงือกให้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะมีอาการบวมได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เหงือกแบบเนี่ยไม่มีเลย เหงือกเหงือกยาวแบบนี้ สันกระดูกยาวแบบไม่มีฟันข้างเคียงเลย ส่วนใหญ่ก็จะหายแบบสวยดีค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ ถ้ามีคนที่จะมีฟันปลอมนะคะ ก็มีขั้นตอนการใส่ใส่ตัวเมียนะคะ ฝังในฝั่งฟันปลอม แล้วก็พอเราจะใส่ฟันปลอมก็จะมายึดกับรากเทียมดูดกันแบบนี้ค่ะ เนาะ แต่ถ้าคนที่เป็นฟันซี่เดี่ยวๆก็จะมีฟันงอกขึ้นมาเลยเหมือนฟันจริงเราเลยค่ะ นะคะใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากทราบขั้นตอนหรือจะต้องเตรียมตัวยังไง หมอจะมีคลิปต่อๆไปให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าใจร้อนให้ inbox เข้ามาถามได้ในเพจ Facebook หมอเชอรี่มีคำตอบ แล้วก็ YouTube Channel นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ